สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องตบดินนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตบดินเครื่องยนต์ห้าแรงนะครับ Honda ตัวนี้เป็น Honda ห้าจุดห้า นะครับ ห้าแรงครึ่ง เป็นระบบ ซี ดี ไอ นะฮะ ตัวนี้ถือว่าจัดว่าสวยครับ ใช้งานได้ปกตินะ ตัวเครื่องรับประกัน สาม เดือนนะครับ ตัวเครื่องทำเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยคุ้มเลยครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยฮะ เนี่ยเครื่องสตาร์ทติดเนี่ยถ้าเราจะตบดินนะฮะ เราตอนนี้เดินเบาอยู่นะฮะ ถ้าจะตบดินก็ดึงคันเร่งขึ้นนะฮะ เนี่ยมันก็จะตบไปฮะ ตบให้มันแน่นครับ แล้วก็ค่อยๆดันไป นะ เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ พอดีเลยนะครับ หน้าร้านกำลังขุดท่อ นะ ทำการตบดินเครื่องตัวนี้คือใช้ตบให้ดินแน่น นะ ใช้งานได้ปกติเอาเดินเบาเลย เดินเบา นะฮะเครื่องเดินเบาได้ปกตินะฮะไม่มีควันไม่มีหลวมเลยนะฮะตัวนี้รับประกันได้เลยฮะในการขนส่งนะครับผมจะทำการเอาน้ำมันเบนซินและน้ำมันเครื่องออกให้หมดเลยนะครับจะทำการจัดส่งวันนี้โดยขนส่งไปรษณีย์ไทยนะฮะ โดยระบบธนาณัตินะครับ นะฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ